สวัสดีค่ะ แนนน่ากลับมาพบกับทุกท่านในช่วงคนช่างคิดอีกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าสาเหตุที่ร่างกายเสื่อมสภาพ เซลล์อ่อนแรง อ่อนล้า ทำงานไม่เป็นปกติ เป็นเพราะขาดโปรตีนที่เป็นสารอาหารสำคัญที่สัมพันธ์ต่อเซลล์ทุกส่วนทั่วร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นสมอง ผิว ผม ตา หัวใจ เล็บ กระเพาะ และเซลล์สืบพันธุ์ นอกจากนี้โปรตีนยังมีส่วนสำคัญต่อการทำงานของเมตาบอลิซึมให้เป็นปกติ และมีส่วนสำคัญต่อกระบวนการสร้างภูมิคุ้มกันของเซลล์ต่างๆทั่วร่างกายอีกด้วยค่ะ
โปรตีนเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อการสร้างเซลล์ในร่างกายของเราในทุกๆวันนะครับ เซลล์ทั่วร่างกายของมนุษย์ ซึ่งมีจำนวน สิบ ล้านล้านเซลล์ จะย่อยสลายและสร้างใหม่ สองหมื่นสี่พัน ล้านเซลล์ทุกวัน โดยในทุก เก้า เดือนนะครับ เซลล์กว่าครึ่งหนึ่งจะถูกทดแทนด้วยเซลล์ใหม่ สถาบันสุขภาพนิวทรีไลท์สหรัฐอเมริกาให้ข้อมูลเกี่ยวกับโปรตีนว่าเป็นส่วนประกอบหลักของเนื้อเยื่อ เอนไซม์ เซลล์ และฮอร์โมนนะครับ รวมทั้งยังเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเลือดและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ถึงแม้ว่าโปรตีนนั้นจะมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมหาศาลนะครับ แต่ร่างกายกลับไม่สามารถเก็บสะสมโปรตีนไว้ใช้ในอนาคตได้ เพราะมีกระบวนการสลายและขับโปรตีนทิ้งทุกวัน ด้วยเหตุนี้เองครับ ร่างกายจึงจำเป็นต้องได้รับโปรตีนให้เพียงพอในทุกวัน เพื่อให้ร่างกายนำโปรตีนไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ ช่วยเรื่องการเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกาย โปรตีนประกอบไปด้วยกรดอะมิโนสองชนิด คือชนิดไม่จำเป็น ซึ่งร่างกายสามารถผลิตขึ้นเองได้ และชนิดจำเป็น ซึ่งร่างกายไม่สามารถผลิตเองได้นะครับ แต่จำเป็นต้องได้รับกรดอะมิโนจำเป็นทั้งหมด เก้า ชนิดจากอาหาร ได้แก่ ฮิสติดีน ไอโซลิวซีน ลิวซีน ไลซีน เมไทโอนีน เฟนิลอะลานีน ทริโอนีน ทริปโตเฟน วาลีน ดังนั้นนะครับเราจึงต้องรับประทานอาหารที่ให้สารอาหารโปรตีน และมีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน โดยโปรตีนจากอาหารแต่ละชนิดมีคุณภาพที่แตกต่างกัน ผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะครับแม้จะมีกรดอะมิโนครบถ้วน มีคุณภาพโปรตีนสูง แต่ว่าย่อยและดูดซึมได้ยาก ไม่มีไขมันอิ่มตัว และคอเลสเตอรอลสูง ส่วนนมถึงแม้จะย่อยและดูดซึมได้ง่ายนะครับ แต่สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของการย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมไม่ได้ มักจะพบปัญหาดื่มนมแล้วท้องเสีย โดยจากสถิติที่พบส่วนใหญ่ของผู้ที่มีปัญหานี้ คือคนเอเชียเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ปัจจุบันการรับประทานโปรตีนจากพืชจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ดังนั้นโปรตีนจากพืชแนวใหม่ที่ให้กรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน หรือเรียกว่า plant protein ที่สกัดจากถั่วเหลือง ข้าวสาลี และถั่วพี จึงเป็นโปรตีนที่แนะนำให้รับประทาน เพราะให้โปรตีนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต และช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายได้ตามปกติ พร้อมให้กรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนอีกด้วยครับ
เห็นไหมล่ะคะท่านผู้ชมว่าโปรตีนมีความสำคัญต่อร่างกายของทุกคนแค่ไหน นอกจากที่เราควรรับประทานโปรตีนให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายแล้ว การเลือกโปรตีนที่มีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน ยังเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคควรคำนึงถึงเป็นอันดับแรกค่ะ ยังมีเรื่องราวความรู้ใหม่ๆอีกมากมาย พบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนิวทริไลท์ บริษัทแอมเวย์ประเทศไทยจำกัด
เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับว่าเราเป็นเพียงแค่มนุษย์ตัวเล็กๆบนโลกใบนี้เท่านั้นเองครับฉะนั้นอย่าหยุดต่อยอดความสำเร็จเหมือนคนหัวแถวของเราในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ แล้วพรุ่งนี้ของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แล้วกลับมาพบกับรายการ The Owner คนหัวแถวได้ใหม่นะครับในวันและเวลาเดียวกันนี้ครับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ
ผมมีโอกาสถ้ามันมีโอกาสเนี่ย ผมต้องทำอะไรให้มากกว่านี้ และจุดนี้แหละครับที่ทำให้ผมคิดว่าเมื่อผม มีโอกาส แล้วเมื่อมีโอกาสจริงๆครับ ผมเอาตรงนี้มาเป็นแรงบันดาลใจ เป็นจุดที่ทำให้คิดว่าทำอะไรก็แล้วแต่ ต้องทำให้สำเร็จ เพราะเราได้ผ่านวันที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตของเรา